คอมเมนต์แตกอดีตคู่จิ้นลงภาพสุดหวานหลังเปลี่ยนสถานะเป็นแฟนตัวจริง ยืนหนึ่งในเรื่องความหวานสำหรับอดีตคู่จิ้นที่ตอนนี้เปลี่ยนสถานะมาเป็นคู่จริงแล้วสำหรับนางเอกสาวริชชี่ - อรเณศ ดีคาบาเลส กับพระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่างก็อต - อิทธิพัทธ์ ฐานิตหลังจากที่ทั้งคู่เปิดตัวคบหาดูใจกันอย่างเป็นทางการ ก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับ ฟินจิกหมอนกันไปตามๆกันค่ะ ล่าสุดในอินสตาแกรมของริชชี่ @ริชชี่อรเณศ ได้โพสต์ภาพคู่กับก๊อตมาใน mood and tone ที่เต็มไปด้วยความน่ารัก หลังจากที่ภาพนี้เผยแพร่ออกไป เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักกันมากมาย พร้อมทั้งส่งอีโมจิคอนหัวใจมาให้จำนวนมากเลยค่ะ